ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มาร์กี้แอบเปิดสมุดบัญชีป๊อกทุกเล่ม ยอดเงินมีแต่รายจ่าย นับเป็นอีกหนึ่งครอบครัววัยรุ่นที่ช่วยกันสร้างฐานะ และความมั่นคงให้กับครอบครัวสำหรับป๊อก ภัสสรกรและมาร์กี้ราศีซึ่งทั้งคู่นั้นก็มีการทำ YouTube ร่วมกัน และตอนนี้น้องแฝดอย่างมีกาและมีย่าก็เริ่มโตกันแล้ว น่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวละค่ะ และล่าสุดนั้นทั้งคู่ก็ได้ลงคลิปผ่านทาง YouTube ทั้งช่อง Mindset TV โดยตั้งชื่อคลิปนี้ว่าแอบเปิดสมุดบัญชีป๊อก ความจริงถูกเปิดเผย ซึ่งความพีคอยู่ที่ว่าขณะที่สามีกำลังไปเข้าห้องน้ำ ทางด้านภรรยาอย่างมาร์กี้ก็ไม่รู้นึกยังไง แอบเปิดสมุดบัญชีของสามีดูครั้งแรกที่ตกใจก็คือป๊อก มีสมุดบัญชีเยอะมากเลยที่สำคัญแต่ละบัญชี มีเงินเก็บ 80,000 60,000 หรือแสน แต่ยังไม่ถึงล้านเลย พอมาเปิดดูอีกบัญชีก็ถึงกับโล่งใจ เพราะมีเงินเก็บอยู่ 1,400,000 บาท ทั้งที่ทำรายการมาแล้ว 4-5 ปี ซึ่งต่อมาทางด้านสามีได้ออกมาจากห้องน้ำและชี้แจงว่าเงินเก็บอยู่ที่บริษัทไม่ได้เอามาเข้าบัญชีส่วนตัวเท่านั้นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากติดตามความฮาของทั้งคู่ ก็สามารถติดตามกันต่อในรายการ Mindset TV ได้เลยค่ะ